มาเด้อ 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 โอ้ย พี่น้อง อีเผิ้งพ้อเห็ดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ว่าแต่สิบ่หมาน ปาดโธ่ เบิ่งเด้ เบิ่งเด้ โอ้ย โอ้ย มันมีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ พี่น้อง ว้าย มาพ้อสัตว์ป่ากลางป่า อันตื่นมา โอ้ย โอ้ย มึงล่ะ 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 ใส ใส แม่นอยู่บ่ โอ้ พี่ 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 จัดการเลย งัดแฮงๆ เอาสับ จุกจุกจุกเลย มันสิบ่ทันเพิ่น สิบ่ทันเพิ่น ใช่ล่ะ จัดการเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย สะออนคัก โอ้ย โอ้ย ปากเหลืองเหลือง พ่อใหญ่สิมาญาด พ่อใหญ่สิมาญาด
ออกใส่กันกับเห็ด
ออกใส่กันกับเห็ดผีเบื่อ บ่ขึ้นเลย ขายาวคัก ออกมาก่อนดู มาเก็บนำกันเด้อพี่น้อง บาดนี่
เดียวนะ
โอ้ย โอ้ย ปาด ขาเป็นขาเลยจ้ะ มาแล้วพี่ก่อน โอ้ย เจ้า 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 อย่ามาญาดข่อยเด้อ พี่น้อง อย่ามาญาดข่อยเด้อ <laughs> โอ้ย เกิดอุบัติเหตุกลาง อันเก็บเห็ด <laughs> เสียมข่อยหักพี่น้อง งัดคัก เอ้ย พี่น้องเอ้ย สะออนแฮงดอกนี่ เอ้ย ปาด จิโถ ดึงบ่ขึ้นเลยจ้า พุ้ย ขาบ่สุดเด้นี่ ขึ้นเลย คาแต่ฮากไม้ นี่ ปาด สะออนแฮง สะออนแฮงพี่น้อง โอ้ย ปาด จิโถ แน่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ สวัสดีจ้า มาพ้อกันอยู่ป่าในเมืองพี่น้องมื้อนี้ มาพ้อกันในวันที่ 16 สิงหา 66 เนาะพี่น้อง มาลุ้นกันเบิ่งมื้อนี้ ลุ้นเห็ดซะก่อน มื้อแลงจั่งค่อยลุ้นอันแนวใหม่ <laughs> เอ้า เข้าป่ากันเลยพี่น้อง อย่าเว้าหลายอย่าห่าง ไป พี่น้อง ข่อยพ้อเห็ดปวกหมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งอีหลี <laughs> หมู่เผิ้งไปไสเบิดล่ะเหรอ โอ้ยเนาะ มาเก็บกันเลยเบิ่งก่อนดู เสียบลงไป จึก งัด ขึ้นบ่ล่ะ โอ้ย บ่ได้จ้อย ขาเพิ่นขาดจ้อยพี่น้อง เบิ่งแน่ คนละครึ่ง รังซาง ดอกงามๆ กันเลย อุ้ย พ่นบักใหญ่ออกดอกเดียวอยู่บ่ พอได้ย่างหาหมู่เพิ่นอยู่จ้ะ เพีย เอ้ย งามเนาะ ดอกงามงาม เห็ดลังเลเนาะ เห็ดลังเล ปวกขาดำจ้ะ ดอกนี่ เห็นหมู่เพิ่นอยู่ทางพุ้นอีกดอกหนึ่ง หยังพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาบ่ พี่น้อง เอาแล้ว อีเผิ้งมาพ้อจุ่มน้อยๆ พี่น้อง จัดการถอนเลยจ้า มันสิไปทางเฒ่าเบิดเด้นี่ บ่มาพ้อนี่ บ่มาพ้อมื้อนี้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอา ได้ป่นหนึ่งแล้วจ้า มันหมานเด้อ เห็ดปลวกไฟ ออกดินเพียงๆ พี่ ถืกกินไปครึ่งหนึ่งละ นั่น เก็บเอาดอกถอนได้ก่อนเนาะจ้ะ อันนี้เอาได้ไหม บ่ได้พี่น้อง เอ้า จัดการเสียมมาเลย กำลังพ่นขึ้นพี่น้อง ยังออกบ่ทันหลายพ่นนี่ ออกดอกหานเพิ่นก่อน ออกดอกนำเพิ่น ทางพุ้นก็มี ทางพุ้นก็มี เพิ่น มีบ่พ่อใหญ่
สองดอก
บ่
พูดด้วยละ กำลังโผล่
ใส่ ใส่ โอ้ย นี่ติกำลังพ่นขึ้น กำลังพ่นขึ้น โอ้ย มื้ออื่นติเนาะ ตอนบ่าย จัดเลย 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 จับจุกเลย อุ้ย งัด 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 เอา อุ้ย ขา เอา จัดเลย จัดเลย
แม่นอยู่บ่เนี่ย
แม่น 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 เอาเลย เอาเลย เนี่ย <laughs> ขาบ่ค่อยเลิกปานใด โอ้ย บ่ขึ้น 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 เห็นบ่ มันกำลังพ่นขึ้นเนาะ มีอีกบ่ สิพ่นขึ้น ไปอยู่ใต้ดินเว้ย โพนนี่ก็ได้ <laughs> ใส่ละ งัดถือกันได้ โอ้ ดอกงามแฮง ป๊าด ขนาดบ่ทันได้ขาสุดเด้นี่ พี่น้อง โพดโพด หากใหม่
โอ้ ได้หมดเด้
บ่ได้เบิดดอก
ดอกหนึ่ง
ใส่ละ บ่แม่น <laughs> หากใหม่ เอาดอกพี่คันนะ อุ้ย ขายาวแฮงเด้อ หากใหม่หลายเนาะ โอ้ย พี่ พี่อีกสองดอก
ดอกหนึ่งบ่เห็นนะ
โอ้ย พี่ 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 ขาเลิกๆ ปาด มาลุ้นกันพี่น้อง สิได้ส่ำใด อุ้ย
บ่สุดเอง
ว่าเอาลงเลิกๆ เลิกๆ
เลิกเลย เสียหมด
จุกลงแห้งๆ <laughs> โอ้ย ขายาวแฮงพี่น้อง ขายาวเลย
เสียมจนจับ
โอ้ย บ่ได้สุดขาเด้นี่ เอา ตัวพี่เบิ่งบานพี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่งนำกัน เอาลงแห้งๆ เลิกๆ งัดๆ ทักงัดทั้งงัด โอ้ย
โอ้ จนฮอด
อุ้ย
ล่าง
จะเอาได้บ่ ขึ้นบ่ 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 เลย ยาวแฮง ยาวแฮง
เห็นบ่ อุ้ย โอ้ย เดี๋ยว
เสียดายขา อู้ ขายังเนาะบาดนี้ อุ้ย มึงเนี่ย สุดยอดเลย มาเอาดอกพี่บัดพี่น้อง ปาด ขาด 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 โอ้ ดอกเห็ดพี่น้อง มันซ่อนแฮง เป็นแนวนี้แหละจ้ะ เห็ดป่านี่ <laughs> บ่มีสมบูรณ์ดอกจ้ะ กัน เห็ดเผิ้งหยังเนาะนี่เนาะ เห็ดเผิ้งขาว หักขาก่อนพี่น้อง มาเด้อ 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 โอ้ย พี่น้อง อีเผิ้งโผล่เห็ดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ว่าแต่สิบ่หมาน ปาดโธ่ มึงเด้ มึงเด้ โอ้ย โอ้ย มันมีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ พี่น้อง ว้าย มาพ้อสัตว์ป่ากลางป่า อันตื่นมา โอ้ย โอ้ย มึงล่ะ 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 ใส ใส แม่นอยู่บ่ โอ้ พี่ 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 จัดการเลย มา งัดแฮงๆ เอาสับ จุกจุกจุกเลย มันสิบ่ทันเพิ่น สิบ่ทันเพิ่น ใช่ล่ะ จัดการเลยพี่น้อง โอ้ย ดอกงามๆ เลย เพิ่นห้อยเพิ่นเคลียร์ เทิงๆ พี่ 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 งามแฮง งามแฮง เอาดอกนี้แน่ ปาด ตรงเนี้ย พี่น้อง พี่น้อง
โอ้ย บ่ลง
โอ้ย โอ้ย บ่ลงเลย ขาหักไหม ปาดติโช โอ้ย บ่ขึ้น บ่ขึ้น โอ้ย อิหยังคือขายาวแท้ แม่ โอ้ย เอาเก็บ เอาเก็บ เอา ปาด มึงนี่ล่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ เก็บกัน เก็บกัน พี่น้อง เก็บกัน โอ้ย โถ โถ เห็ด ข้าแต่ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย เก็บไปเก็บมา บ่ได้ฮอดบันทึก <laughs> โพดอีหลี
โอ้ย สุดเลยนะ
เอาเสียมใหม่บ่ โอ้ ขา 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 ปุ้ย
โอ้ย เอาจริงเลย เอาใหม่
นี่ นี่ เอาเสียมตัวนี้ เอา
โอ้ย มีแต่
ขาหักไม้ ขาหักไม้ เอาบ่ขึ้น
โอ้ย
โอ้ย
หักเลย
งัดคักงัดแน่
ใส่เสียม ใส่ตาไว้
งัดคักงัดแน่ งัดจนเสียมหัก พี่น้องเอ้ย สะออนคัก โอ้ย โอ้ย เกิดอุบัติเหตุกลาง อันเก็บเห็ด <laughs> เสียมข่อยหักพี่น้อง งัดคัก เอ้ย พี่น้องเอ้ย สะออนแฮงดอกนี่ เอ้ย ปาด จิโชดึงบ่ขึ้นเลยจ้า พุ้ย ขาบ่สุดเด้นี่ งัดบ่ขึ้นเลย คาแต่ฮากไม้ นี่ ปาด สะออนแฮง สะออนแฮงพี่น้อง โอ้ย ปาด จิโช เบิ่งแน่ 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 เปล่า เหลืองเหลือง พ่อใหญ่สิมาญาด พ่อใหญ่สิมาญาด
ออกใส่กันกับเห็ด
ออกใส่กันกับเห็ดผีเบื่อ เฮ้ย บ่ขึ้นเลย ขายาวคัก ออกมาก่อนดู มา เก็บนำกันเด้อพี่น้อง บานนี่
มีคนเดียวนะ
อุ้ย อุ้ย ป๊าด ขาเป็นขาเลยจ้ะ มาแล้วพี่ก่อน อุ้ย เจ้า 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 อย่ามาญาดข่อยเด้อ พี่น้อง อย่ามาญาดข่อยเด้อ <laughs> อุ้ย
เอาเปื่อยอย่างเงี้ย เป็นไปได้
อู้ ขาหักใหม่ขึ้นบ่ได้ อู้ อู้ งามแฮง งามแฮง มาเก็บนำกันนะพี่จ้ะ ป๊าด ขาสะออนแฮงพี่น้อง ขึ้นบ่ เพีย แม่นบ่ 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 ดึงขึ้นบ่พี่น้อง ดึงขึ้นบ่ ลุ้นกันเบิ่ง อึบ นั่น กลางโพนก็เหลือส่ำนี่แหละพี่น้อง เห็ดปวกไฟก็บ่มีในบ่ อุ๊ย พี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ห่วย <laughs> ปวกกอ ปวกกอกินเกือบเบิดครึ่งหนึ่งแล้วนี่ โอ้ย ปวกกินนี่จากข่อย ขอให้ข่อยซะเด้อ หายากคักเห็ดไข่นี่ ให้ไปป่นไปวัดนี่เด้อ เห็ดลังแหล่จ้ะพี่น้อง เห็ดลังแหล่ เห็ดลังแหล่ คันได้บานแล้วบ่ค่อยย่างดอกจ้ะ หอยทากเพิ่นกินเบิดเนาะ พี่ดอกหนึ่ง ขาบ่ย่างละดอกนี่ พุ้น ทั้งพุ้น ทั้งพุ้น พี่ดอกหนึ่ง เนี่ย แมงกินขาเบิดพี่น้อง นี่ เหลือแต่ขาอีหลีนะ
อันนี้เห็ดเผิ่งก็ต้น
เบิ่งหยังพี่น้อง กำลังสวยๆเลย เพีย ดอกหนึ่ง งามเนาะดอกนี่ สดสาบ นี่มึง เก็บเอาเห็ดถ่านนี่ล่ะ หายากหาซ่าหลาย เพีย สิไปตำซุปแซ่บๆกินซะก่อนดู สู่พี่น้องกินซะก่อนดู คือหายากคักแท้เห็ดมื้อนี้ พุ้นน่ะ อุ้ย ดอกเห็ดข่อยพี่น้อง ป๊ แซ่บซ้ำแซ่บซ้ำ เป็นไดพี่น้อง สดๆ จากกลางป่ากลางดอนเลยจ้า มื้อนี้ก็หมานพอได้เก็บอยู่ดอกพี่น้อง สวยๆ เลยจ้ะ เห็ดรวมเห็ดปวกแล้วพี่น้อง พอได้หมายป่าหมายซาดนำเพิ่นอยู่ มาเก็บเห็ดป่าในเมืองก็ได้
มาเด้อ ข่อยพ้อทางแล้ว ออกมาเด้อ มาเด้อ ขวัญเอ๋ย ขวัญผู้ใดมาอยู่ป่า มา เข้ามาเฮือนมาซองนำกันเด้อ
มื้อนี้เฮ็ดหายากๆ ก็ยังมีบุญได้เห็ดปวกนำเพิ่นเด้อพี่น้อง เอา ถ้ามักคลิปนี้จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละจ้า สวัสดีค่ะ ไปละเด้อพี่น้องเด้อ ไปแกงเห็ดปวกกินก่อน